สวัสดีค่ะทุกคนตะแรนตะแรนตะแรนสวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> วันนี้มีอะไรมาเมาท์มอยแม่ <laughs> อุ้ย อันนี้เป็นข่าวร้อนแรงที่ไม่พูดไม่ได้ค่ะหญิง นะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภานี้นะคะ อี พี ที่ สี่สิบสอง ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โตเกียวมิวสิค โอ้ ผู้ใหญ่บ้านเปิดมาแล้วว่าจะมีละครสั้นนะคะ ผ่านทาง นะ ไลฟ์สดนะ เป็นการแบบ บรรยายแบบชีวิตที่ผ่านมานะเธอนะ แบบเบื้องลึกเบื้องหลังที่แบบว่า ไม่มีใครเคยรู้ปัญหาโน่นนี่นั่นนะคะ แบบคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้น วิเธอ ผู้ใหญ่บ้านเขาจั่วหัวมาขนาดนี้แล้วทุกคน จะไม่ซื้อไปเผือกได้ยังไงคะ ต้องซื้อบัตรเข้าไปเผือกค่ะ <laughs> จริงอะแบบ เนาะชีวิตผู้ใหญ่บ้านนี้เอามาทำเป็นแบบหนังสั้นได้เลยนะ คือมันแบบหฤหรรษ์ทุกตอนอะตั้งแต่เกิดจนถึงทุกวันเนี้ย มันมันมันมีความแบบหฤหรรษ์มันมีแบบ อะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นในชีวิตนางแบบ เออมันมันเยอะไปหมดอะเธอ <laughs> เออแล้วยิ่งช่วงปีหลังๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรแบบความหฤหรรษ์มันคูณสองอะเธอ เออแล้วแบบคนเอาจริงนะคนทั้งประเทศอะ เขาอยากรู้มาก เออคลิปที่นางอัดไว้นะเสียงที่นางอัดไว้นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหนะชาวเผือกอย่างเราแบบก็ก็อยากรู้อยู่แล้วแหละ <laughs> ก็แล้วแต่ความกรุณานะคะผู้ใหญ่บ้านค่ะเปิดสักคลิปก็ดีค่ะ <laughs> ถ้า ถ้าเปิดสักคลิปจะโอ้ยผอจะชื่นใจมากเลยฮะ <laughs> ขอคลิปเด็ดเลยนะคะ <laughs> ไม่ต้องเอาคลิปโซโล่ <laughs> เออเนาะโอ้โห พูดไปแล้วมันก็แบบ เฮ้ยมันทุกคน อี พี กลุ่มปิด อี พี หน้านี้คือแบบน่าติดตามมากเพราะว่า คือแบบเรื่องเรื่องที่เราหลายๆคนอยากเผือกนะอยากรู้กันเนี่ย เราจะได้รู้ อี พี หน้า ซึ่งมันแบบ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็เก่งเนาะฉลาดเนาะ คือเขาหากินกับกระแสโซเชียลอะ เพราะฉะนั้นคนบนโลกใบนี้ชอบอะไร ร้อยทั้งร้อยเธอ ชอบนินทา <laughs> ชอบเรื่องซุบซิบชาวบ้าน เออ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องนี้เธอ เขาสนใจ เขาสนใจยิ่งกว่า เออ ซุบซิบนินทาชาวบ้านโน่นนี่นั่น เขาสนใจยิ่งกว่าเอาจริงๆ เออ ถามว่าสนใจผลงานไหม ก็สนใจ แต่ว่าเรื่องซุบซิบฉันขอก่อน <laughs> เออ จริงไหมล่ะ จะมาแบบ เฮ้ย แบบโลกสวยไม่ได้ เธอ ใครมันจะไม่อยากรู้เรื่อง Top Secret ล่ะเธอ ใช่ไหม อือหือ แบบผู้ใหญ่บ้านถูกหักหลัง สูญเสียคนที่รักไปตลอดกาล อะไรอย่างเงี้ยเธอ อุ้ยเขาออกมาจั่วหัวไพ่แล้วนะเธอ ใครไม่ซื้อบัตรนี้ฉันว่าพลาดมากเลยนะ ต้องซื้อนะเธอ อี พี เนี้ยฉันว่าทะลุล้านอีกแล้ว ฉันบอกเลย เพราะสายเผือกเยอะมาก พอก็คือหนึ่งในนั้นด้วย <laughs> ไม่พลาดแน่นอนนะคะ แล้วก็ผอ.ก็มีแจกบัตรกลุ่มปิดด้วยนะ อืม ก็มารอลุ้นกันแล้วกันว่าใครจะได้ไปนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันแบบ เป็น อี พี ที่ฉันรอคอยมาก อี พี หน้าฉันจะ ฉันจะไม่พลาด ฉันจะดูทุกตอน <laughs> เออ จะขี้จะเยี่ยวฉันจะเอาโทรศัพท์ไปด้วย ฉันจะไม่พลาดแม้แต่วินาทีเดียวนะคะ <laughs> เพราะทุกตอนเนี่ยมันคงแบบระทึกอะ มันแบบมันลุ้นอะว่ามันคืออะไรนะคะ เพราะผู้ใหญ่บ้านบอกแล้วว่า เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในไลฟ์สด อี พี หน้ากลุ่มปิดเนี่ยต้องบอกเลยว่ามาจากเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขียนโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เรียบเรียงโดยพี่มะเดี่ยว หรือคุณมะเดี่ยวของเรานั่นเองนะคะ เออ ก็ต้องบอกว่า มันแบบ มันตื่นเต้นนะเธอ มัน มันมีความอยากรู้ มันมีความแบบ โอ้โห แบบ เฮ้ย มัน อะไรมันจะเกิดขึ้น แบบ เฮ้ย อันนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอ ไอ้นั่นมันเป็นอย่างนั้นเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เธอ มัน มันมีความแบบ โอ้ย ความเผือกฉันแบบ โอ้โห ร้อนรนอะ ฉันอยากให้มันถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เร็วๆจังเลยอะ เออ คือ คือมันแบบ มันทนไม่ไหวอะ มันทนไม่ไหวแล้วอะ โอ้ย ตายแล้วแบบ <laughs> คันปาก <laughs> อยากรู้ อยากรู้มากนะ ตั้งแต่แบบ เฮ้ย สแตมประกวดเอย จะแบบ อาจจะเป็นแบบนะ คอตอเอย อาจจะเป็นแบบสาวบั้งไฟเอย เออ แล้วก็นะ ผู้ใหญ่บ้านหลังจากที่สูญเสียคนรักไปเนี่ย เขาฮีลใจยังไงนะ นางแบบทำ เขาเรียกอะไรแบบ ทำใจทำตัวยังไงที่จะก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดนี้ คือแบบ มันตื่นเต้นอะมันตื่นเต้นมาก เพราะ ผอรู้สึกว่าเด็กในวัยเนี้ย เด็กวัยวัยแค่เนี้ย สามารถทำได้ขนาดนี้นี่คือมัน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 เกินคาดมันเกินฝันจริง ๆ แล้วก็แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ทุกคนเนี่ยแบบโอ้รักเอ็นดู แล้วก็สนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราแบบโอ้โหแบบถล่มทลาย เอาจริง ถล่มทลายมาก ไม่ ไม่มีค่ายไหนเขาได้เหมือนแบบโตเกียวมิวสิกนะเธอ <laughs> โตเกียวมิวสิกนี่คนลดอลังมาก อลังสุดๆ เออ คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบไม่ไม่ให้เครดิตไม่ได้ เอฟ ซี นี่สุดยอด ขอแค่บอก เอฟ ซี จัดให้ เออ แล้วผู้ใหญ่บ้านก็คือไม่เคยแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบเอาเปรียบ เอฟ ซี ด้วย นะ ก็เป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็ รัก เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี นี่คือที่หนึ่งนะคะ เพราะว่า คือคนเขาหากินกับโลกโซเชียลอะ คนเขา ใช้กระแสเป็น คนเขาแบบ create งาน จากสมองของเขาอะ คือมันมันมันเห็นได้เลยนะ เออ ทำก็ทำก่อนเขา อย่าทำหลังเขา คือแบบ เดินทางแล้วก็ประสบความสำเร็จมาได้ทุกวันนี้ก็คือแบบด้วยตัวเขาเองอะ มันไม่มีใครมาช่วยเขา คือเขาเออช่วย หมายถึงว่าความคิดความพยายามอะเนาะไม่ไม่ใช่ว่าแบบทำคนเดียว <laughs> คือ ทำมาได้ขนาดนี้ต้องต้องต้องบอกเลยว่าแบบอัจฉริยะมาก เป็นเอ่อเศรษฐีร้อยล้านนะคะ ในวัยแค่แบบยี่สิบต้นๆ คือมันมันเลิศอะเธอมันเลิศ ก็ไม่รู้จะว่าจะอวยยังไงเลยเนาะเด็กคนนี้คือ ขาย story ตัวเองนะคะ ด้วย เขาเรียกอะไรความซื่อสัตย์จุดสุจริตต่อตัวเองและต่อผู้อื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันได้ใจแฟนคลับ มันได้ใจแม่ยก เอฟ ซี ทั้งหลาย เออแล้ว คือบอกตรงๆว่ามัน ต่อให้เจออะไรมา มันก็แบบตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะเธอ ต่อให้แบบสัมภเวสีจะพยายาม เขาเรียกว่าอะไรแบบทำลายล้างเท่าไหร่ มันก็ทำไม่ได้อะเธอ ต้องผ่านกูก่อนค่ะ <laughs> เนาะเออ ต้องผ่านกูก่อนจ้ะนะจ๊ะกูทะลุทะลวงทุกดอกจ้ะนะ รุ่นนี้แล้ว ไม่กลัวจ้ะ มาเลยจ้ะ ไม่กลัวจ้ะฟ้องลงฟ้องร้องอุ๊ย ไก่กาเธอ เจอกันนะคะ กลุ่มปิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ อี พี ที่ สี่สิบสอง เมาส์มอยความเผือกของเราต่อ <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะวันนี้